สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเอ็กจากช่อง RESOUVE Shop นะครับ และวันนี้เราอยู่กันในงานศิลปาชีพไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีนะครับ และวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนมาตามหาสินค้า OTOP เด็ดๆกันนะครับ เรามาดูกันว่าในคลิปนี้นะครับ จะมีสินค้า OTOP เด็ดๆอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันในโซนงานศิลปะและงาน handmade นะครับ จะสังเกตว่ามีร้านหลายร้านเลยข้างหลังผมนะครับ เป็นงานที่เกี่ยวกับศิลปะและงาน handmade เยอะแยะเลย แล้วก็ผมมีร้านเด็ดๆที่จะพาเพื่อนๆไปสัมภาษณ์กันนะครับ เรามาดูกันว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับ ก็อยากให้คุณป้าแนะนำตัวสั้นๆครับ ว่าเป็นใครร้านชื่ออะไรแล้วก็ขายสินค้าอะไรบ้างครับ
อ๋อค่ะ ป้าชื่อ สมจิตชัยบุตรนะคะ เป็น ตัวแทนชาวบ้านค่ะ ที่ทำผลิตภัณฑ์ผักตบชวาค่ะทำเป็นรองเท้าเป็น ตะกร้าเลยค่ะตะกร้าสานจากผักตบชวา แล้วก็จะมีพัดใบตาลค่ะ
ครับใช้เวลาทำนานไหมครับ
หลายรูปแบบ ใช้เวลานานนานอยู่ค่ะ เพราะเป็นพวกงานหัตถกรรมค่ะ ใช้ฝีมือล้วนๆนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่อง
ครับ มีอะไรที่เป็นแคปชั่นที่บ่งบอกถึงตัวตนของร้านสามคำสั้นๆไหมครับ ที่อยากฝากกับผู้ชมครับผม
อ๋อ เราจะทำรองเท้านวดเพื่อสุขภาพค่ะ บางทีเราไม่มีเวลาจะนวดฝ่าเท้า เราใช้รองเท้าเรานี่แหละค่ะ เดินนวดฝ่าเท้าผ่อนคลายได้ปวดหายปวดเมื่อยค่ะ เดินในบ้านในห้องใส่สบายเท้าค่ะ
ครับ
ใช้วัสดุจากธรรมชาติค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ อยากสอบถามถึงความเป็นมาที่มาทำผลิตภัณฑ์นี้ครับ แล้วก็อยากให้แนะนำตัวเองแนะนำร้านให้ฟังหน่อยครับว่า ทำอะไรยังไงบ้างครับผม
ครับวันนี้ผม รุดนะฮะมาจาก บริษัท V.S.T Wood เชียงใหม่
ครับ
ก็คือ งานก็คือเป็นงานงานคราฟต์งานดีไซน์งานแกะ คือเศษไม้จากเหลือจากวัสดุโรงงานใหญ่ๆใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย ก็เรามาเพิ่มมูลค่าให้เขาด้วยการแกะลายแกะสลัก แล้วเป็นพวกเขียงเป็นงานดีไซน์แบบ เอาไม้นอกคือเราไม่ได้ทำสีเนาะเราก็เลยเอาไม้นอกไม้มะฮอกกานีอะไรมาต่อลายมาสร้างลวดลาย เพื่อเพิ่มมูลค่ากับผลิตภัณฑ์
ครับทำมานานหรือยังครับผม
ก็10 กว่าปีแล้วครับใช่
ครับ อยากให้แนะนำสินค้าที่คิดว่าเด็ดที่สุดในร้านสามชิ้นให้เราดูหน่อยครับผม
อ่าได้ฮะ ก็จะมีพวก speakerphone จะเป็นลำโพงโทรศัพท์ตัวนี้
ครับ
เป็นลำโพงขยายเสียง
อันนี้แกะจากไม้อะไรครับ
อันนี้จะมีไม้สักไม้เมเปิลไม้ วอลนัทมะฮอกกานี
อ่า
ใช่มันช่วยขยายเสียงโทรศัพท์ให้ดังขึ้น
ครับผม
เดี๋ยวลองให้ฟัง สมมติ นี่ปกติแล้วพอใส่เข้าไป
โอ้
ใช่ ประมาณนี้
ครับผม
แล้วก็จะมีพวกเขียงอะไรเงี้ยฮะใช่หลักๆก็เป็นเขียง
ครับ
แล้วพวกงานแกะภูเขา อย่างเงี้ยฮะที่ดูเมื่อกี้เมื่อสักครู่ ที่มาถ่ายโชว์อย่างเงี้ย ใช่
อ่า อันนี้คือแกะจากเศษไม้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่จากหัวไม้โรงงานใหญ่ๆอะไรเงี้ยที่เขาไม่ใช้แล้ว แต่มาแกะ
คือมันเหลือจากอะไรครับ
จาก ชิ้นงาน product ใหญ่ๆอะไรเงี้ยฮะคือเราไม่ทิ้งแต่เราก็เก็บมาเพิ่มมูลค่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอามาทำ
พวกชิ้นงานที่เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ที่เหลือจากโรงงานมา
อืม
เราก็ไปเหมาซื้อมาแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้โรงงานเนี่ยครับ
ครับ อยากขอสามคำที่บ่งบอกตัวตนและร้านค้าของพี่ครับผม
สามคำ อะไรดีเอ่ย <laughs> ก็ ตัวที่ทำงานก็ เป็นงานดีไซน์แบบ เรียกว่าอะไรเดีย
มินิมอลปะครับมินิมอล
ก็ได้มินิมอลก็ได้จะเป็นงาน craft แบบ
ครับมินิมอลครับ
ครับผม
แล้วก็ จากวัสดุเหลือใช้เนาะครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ อยากให้พี่แนะนำตัวเองสั้นๆแล้วก็เกี่ยวกับร้านแล้วก็งานที่ทำครับว่า ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างอะครับ
แนะนำสั้นๆเนาะ
ครับ
ร้านที่ชื่อร้านเก็บตัว Handmade นะคะ ค่ะมาจาก นครราชสีมาเป็นคนนครราชสีมา งานของพี่ก็คือเป็น งาน handmade ทำขึ้นจากลวดเป็นโมเดล คือเป็นจากตัวการ์ตูนต่างๆสามารถลูกค้าสามารถสั่งทำได้ตามแบบเอาภาพมาให้ดูพี่ก็สามารถทำได้ แล้วก็งานที่จะมีงานชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย ที่เด็กๆจะชอบก็เป็นพวกพวงกุญแจแบบชื่อตามสั่ง สามารถสั่งได้เลือกสีเองได้ค่ะ
อ่า
คือตามใจลูกค้าเลยอยากได้อะไรก็สามารถสั่งได้
แล้วอยากถามเพิ่มเติมนิดนึงครับว่า อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเริ่มต้นงานเนี้ยครับผม
แรงผลักดันพี่ชอบศิลปะชอบวาดภาพแต่พอพี่มาเจองานลวดที่แฟนพี่ก็ทำเป็นพวกโมเดลเป็นจักรยานเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยภาพในหัวพี่มันออกมาหมดเลยจากที่จะไป paint ลงกระดาษอ่ะพี่ก็ใช้ลวดวาดแทนก็แค่นั้นเอง
อ่า
แล้วพอมันขายได้มันก็ยาวมาเลยค่ะ
ครับ ทำมากี่ปีแล้วครับ
เกือบ30 ปีแล้วค่ะ
แล้ว แต่ละงานนะครับใช้เวลาทำนานไหมครับผม
เริ่มต้นงานที่เร็วสุดก็2 นาทีได้เลย นี่ก็พวงกุญแจชื่อ
มีงานไหนที่ใช้เวลาทำนานที่สุดไหมครับแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ล่าสุดนี้เพิ่งส่งลูกค้าไป4 เดือน
โอ้นานมากเลยครับเป็นอะไรกันเหรอครับ
เป็นองค์พระนาคปก เจ็ดเศียรเป็นพญานาคเจ็ดเศียรแล้วก็มีองค์พระสูง2 เมตร
อ่า อยากสอบถามครับว่าสามารถสั่งทำออนไลน์ที่ไหนได้บ้างครับ
ก็ F4 Handmade ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ Facebook แล้วก็ ทุกแพลตฟอร์มเลย แล้วก็เบอร์โทร 084 578
ครับ
7992
ครับสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านไหมครับแล้วก็มีคำแคปชั่น3คำที่บ่งบอกถึงตัวตนของร้านค้าของพี่อะครับ
ตัวตนของพี่เหรอ ก็สั่งได้ทุกอย่างเลย สั่งได้ทุกอย่างใส่ตังค์เยอะๆ แค่นั้นเลยจบทำได้หมด
ครับขอบคุณมากครับ
นี่
สวัสดีครับอยากให้พี่ช่วยแนะนำร้านแล้วก็แนะนำตัวเองสั้นๆครับว่า
ค่ะ
ได้ทำอะไรเป็นอะไรยังไงแล้วมีแรงบันดาลใจอะไรที่มาทำนาฬิกา handmade แบบนี้ครับผม
อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะจากร้านไขแสงนะคะร้านไขแสง Handmade ร้านไขแสง มีหน้าร้านอยู่ที่สวนดักดักนะคะโครงการ15แรงบันดาลใจก็คือ อยากใช้วัสดุธรรมชาติให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ก็เลยทำ เป็นงานไม้ขึ้นมาแล้วก็ตกแต่งภายใน เป็น เป็นของที่เหลือจากธรรมชาติจริงๆประมาณนี้ค่ะ
พอยกตัวอย่างสินค้าได้ไหมครับว่าทำมาจากอะไรบ้างอะครับสักชิ้นหนึ่งครับผม
สนใจ ก็อะไรก่อนหน้าก่อนหลัง แดงก็เป็นห้องแดงค่ะ นี่ค่ะงานแมวของ น้องแมวน้องแมวคู่น้องแมวคู่จะเป็นดินปั้น ดินปั้นก็คือจากธรรมชาติแล้วเราก็มา paint สี ดอกไม้ก็มาจากธรรมชาติ หินก็มาจากธรรมชาติ และ ตกแต่งภายในที่เป็นเรื่องนาฬิกาก็เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย
อ๋อแต่ว่านาฬิกาก็คือยังใส่ลานเป็นแบบฐานก้อนปกติป่ะครับ
อ๋อใช่ค่ะ ชุดหนึ่งจะมีถ่านสามก้อน ใส่ถ่านด้านหลังนะคะใส่ถ่านด้านหลัง ใช้นาฬิกาหนึ่งก้อนแล้วก็ไฟ LED สองก้อน เปิดปิดไฟได้นะคะเปิดปิดไฟได้
อ๋อ มันปลุกได้ไหมครับ
ปลุกไม่ได้จ้ะ แค่ดูเวลาอย่างเดียว
ครับผม อ๋อ
แค่ดูเวลา
ทีนี้ตัวปูนปั้นนะครับมันมาจากอะไรบ้างครับ
ตัวปั้นนะคะแมวปั้นแมวปั้นก็มาจากดิน เขาเรียกว่าดินของญี่ปุ่นน่ะ
อ๋อครับผม
อ่าดินของญี่ปุ่น
ที่เขาเอาไว้ปั้นพวกแอนิเมะพวกตัวการ์ตูนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าเป็นดินของญี่ปุ่นจะ มีประสิทธิภาพ มาก ของไทยก็ได้ตอนนี้ ธรรมชาติมันดินคนละอย่างถ้าใช้ดินตัวนี้ก็ อยู่แล้วคงทน สภาพสีมันก็จะ ไม่เลอะเลือนง่าย
อ่า มัน
คนละแบบ
อยู่ได้กี่ปีครับผม
นาฬิกาอยู่ในบ้านเราถ้าไม่โดนน้ำ อยู่ได้ถึง20-30 ปีนะ ก็จะคงสภาพเดิม เพราะว่าภายในเราจะใช้เครื่องอบ เครื่องอบไม้ อบดอกไม้ จะไม่มีขึ้นรา อันนี้พิเศษเลยทีนี้
ครับ ครับสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงผู้ชมในช่องบ้างครับผม
อ๋อ
ฝากร้านหรือฝากอะไรไว้บ้างไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้จะมีงาน OTOP นะคะงาน OTOP ที่เมืองทองธานีค่ะ Challenger 123นะคะ วันที่9ถึงวันที่17 มาเที่ยวชม ที่งาน OTOP ได้ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งฮอลล์เลยนะคะ จะมีบูธ30กว่าบูธนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมชมร้านไขแสงนะคะ ไขแสงจะเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเข้าไปดูใน เว็บไซต์ได้นะคะ IG Facebook Line เว็บไซต์ ได้หมดเลย สามารถสั่งทำงานได้นะคะ สามารถ ตกแต่งหรือว่าออกแบบเองได้
ก็ ดิฉันในนามกลุ่มเรือจำลองเรือฉลอมชายฝั่งนะคะ ค่ะก็ความเป็นมาเนี่ยคือ เกี่ยวกับความเป็นมานะคะ ที่มาทำตรงนี้ก็คือเริ่มจากครูธงชัยที่เป็นสามีอะค่ะ เขาจะ คือ เขาชำนาญทางด้านนี้เพราะว่าเขาทำงานด้านพวก interior อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ออกแบบก็คือว่าจากเริ่มต้นเลยก็คือเริ่มจากความเป็นมาคือที่บ้านอ่ะทำเรือประมงมีเรือประมงเรือจริงเรือประมงพวกนี้ค่ะหาปลา
อ่าครับผม
ค่ะคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ ที่เขาอยากทำตรงนี้เพราะว่ามันเป็นความภาคภูมิใจที่ได้อนุรักษ์ความเป็นมาของ เรือแต่ละลำเนี่ยในท้องถิ่นของจังหวัดสมุทรสาคร เพื่ออยากให้พวกคนรุ่นใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากจะให้ได้ ให้เด็กรุ่นใหม่ๆได้รู้ว่าความเป็นมาของบ้านเราของในประเทศเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย ให้คนรุ่นใหม่ๆได้รู้ว่าความเป็นมาที่ทำไมแรงบันดาลใจทำไมถึงได้ทำตรงนี้ เพราะว่าใจรักด้วยจากความเป็นมาคือครอบครัวจากทำงานเรือประมงตรงนี้เรามีเรือจริง
อ่าครับ อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วทำจากไม้อะไรบ้างอะครับ
ไม้สักทองค่ะ
แล้วรับมาจากไหนอะครับผม
รับมาจากไหน
หมายถึงไม้มาจากยังไงครับผม
อ๋อไม้ก็มาจากเป็นเศษไม้อะไรที่เศษไม้สักโดยตรงอะนะคะ
มันเหลือจากโรงงานหรืออะไรอย่างนี้ปะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า คือเรือแต่ละลำเนี่ยเรามีชื่อไหมครับผม
ก็มีชื่อค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเรือแท็กซี่อันนี้เรือสำเภาจีนพาณิชย์ ค่ะและอย่างเงี้ยเรือสำเภาไทยค่ะสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา ค่ะ
ครับ
ก็ศึกษาจากประวัติความเป็นมา ที่เราทำเนี่ยค่ะ
อ่า
อย่างเรือประมงอย่างเงี้ยก็เรือในท้องถิ่น ก็ปัจจุบันนี้ก็คือยังมีอยู่ ยังมีอยู่ในท้องทะเล เพราะที่บ้านเรือมีเรือจริงบ้านครูธงชัยอ่ะ มีเรือจริงที่หาปลา ยังใช้งานอยู่
อืม ครับ สุดท้ายแล้วก็อยากจะขอเป็นคำสั้นๆที่นิยามตัวตนของร้านค้าของป้าครับผมว่า
ร้านค้า
ยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็ ไป วิ่งไปที่ผลิตเลยนะคะเวลาลูกค้าต้องการที่จะใช้ ค่ะก็จะโทรนัดกันก่อนนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ลูกค้าจะวิ่งเข้าไปซื้อเวลามาออกงานอย่างนี้นะคะลูกค้าเห็นสนใจเวลาลูกค้าจะใช้ลูกค้าก็จะวิ่งไปที่ผลิตบอกว่าต้องโทรนัดกันก่อนนะคะเพราะไม่ได้อยู่ที่นั่น
อ๋อเวลาลูกค้ามาติดต่อเราก็จะต้องนัดเนาะครับแล้วก็
ใช่ค่ะต้องนัดลูกค้าก่อนค่ะ
ค่อยสั่งทำกันเป็นชิ้นๆใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้วที่ส่วนใหญ่สั่งทำเนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ของเรามีอยู่แล้ว ที่นี่จะมีเรือหลากหลายหลากหลายแบบมากเนี่ยอย่างเรือพวกนี้คือเรือฉลอมเนี่ยค่ะ
อ่าครับผม
อ่าเนี่ยเรือพวกนี้คือเรือฉลอม เรือพวกนี้เรือฉลอมฉลอมไทยยวนฉลอม มีเก๋งมีประทุนนี่ฉลอม มีประทุน
ครับ
คือเรือที่เรือไทยของเราเนี่ยนะคะเขาจะกินน้ำตื้นคืออยู่เลียบอ่าวไทย
อืม
แล้วไปลำเลียงของจากเรือสำเภาจีนอีกทีหนึ่งสำเภาจีนเขาโลข้ามน้ำข้ามทะเลใช่ไหมคะ
ครับ
ของเราเนี่ยก็ใช้เป็นเรือประมงด้วยใช้บรรทุกสินค้าใช้เป็นเรือเกี่ยวกับเรือหาปลาเรียกว่าคือใช้งานได้หลายใช้ประโยชน์ได้หลายหลายหลายอย่างอะค่ะ
อ่า
แต่ของเราเน้นคือของเราคือเรือเราไม่สามารถข้ามน้ำข้ามทะเลไปได้ที่เรือนี่สมัยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
ครับ
พวกประเภทเรือฉลอมเนี่ยไม่มีแล้วเรือไทยทั้งหลายเนี่ย
อยากรู้
แต่อันนี้ยังมีพวกนี้ยังมีอยู่ ค่ะพวกนี้ยังมีอยู่ในทะเล
ครับ
ที่สำหรับใช้เป็นเรือตรวจการ ตรวจการจากดูเรือประมงอันนี้เรือคาดหอย เนี่ยอันนี้จะ สำหรับ เวลาคาดหอยได้ก็จะไว้ตรงท้ายเรือเนี่ยค่ะ
อ่า แล้วอย่างลำเนี้ยครับคือราคาเท่าไหร่เหรอครับ
ราคาอยู่เนี่ยค่ะ8,500พร้อมตู้
มันจะราคาประมาณนี้เท่ากันหมดเลยไหมครับหรือว่า
ไม่เท่ากันหมดค่ะไม่เท่าความแตกต่างคือบางทีความละเอียดขั้นตอนการทำเนี่ยมันจะคือใช้เวลามากเวลาน้อยอะไรเงี้ยค่ะขั้นตอนค่ะ
อ่า ครับ ถ้าใช้เวลามากเนี่ยก็คือจะค่อนข้างแพงกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าโอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้การสัมภาษณ์นะครับ
ค่ะค่ะ
สำหรับ vlog วันแรกในการมาเดินดูสินค้าที่งานศูนย์ศิลปาชีพ OTOP นะครับก็จบไปแล้วนะครับ เพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลย แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย